มาเมืองกอไผ่เนี่ยจ้ะพี่น้องกอไผ่ที่ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้มึงบ่ได้ บ่ใครได้ลงมาหด รดน้ำได้จ้ะพี่น้อง ปลูกทิ่มไว้เลยจ้ะพี่น้องปลูกแล้วก็แล้วเลยนี่บ่ใครได้ลงมามึง มารดน้ำเลย นี่จ้ะ ก็ปลูกไว้แต่ว่าหัง เมื่อวานนี่มีฝนแน่จ้ะพี่น้องหังบ่หลายดอกฝนก็เลยจ้ะ มื้อเช้านี่คือกัน มีฝนอยู่แต่ว่าหังบ่บ่แรง แต่ว่าแม่ทิพย์ว่าคือสิติดได้ล่ะจ้ะ สิติดให้แม่ทิพย์อยู่ดอก แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่า ฝนบ่แห้งจ้ะพี่น้องฝน เนี่ย ก็ ต้องมึงไปอีกก่อนจ้ะ ฝังกับฝังบ่เลิกเด้จ้ะพี่น้องเพราะว่าดินแข็งแห้งไหมจ้ะ นี่จ้ะ ดินแข็งแห้งต้นนี้ยังพาได้ติดปานใดเด้จ้ะพี่น้องเห็นบ่ ต้นนี้ยังใบหูเลยว่าใบบ่อันนี้ปานใด อ่าเฮ็ดบ่ได้ดีเพราะว่าดินแข็งจ้ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดนะจ้ะ อืม เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดเห็นบ่จ้ะพี่น้อง เขาเริ่มอันนี้ แต่ว่าก็แตกอยู่นะจ้ะนี่ต้นนี้แตกอยู่ บ่เป็นหยังจ้ะ ต้นนั้นก็รู้สึกว่าจะอันนี้อยู่จ้ะ หน่อนั่นก็เลย เนี่ย หน่อนี่เริ่มก็เริ่มโตยอดขึ้นมาอยู่ ก็นี่แหละนี่แหละจ้ะ ปลูกไว้ เพื่อได้กินหน่อนำเพิ่น <laughs> ถ้าบ่ได้กินหน่อก็เอาแบบว่า ได้ใส่ลำแม่จ้ะ แม่ทิพย์ปลูกนี่แม่ทิพย์ปลูกเพื่อได้ใส่ลำจ้ะพี่น้องเนี่ย ถ้าลำเขาใหญ่ก็เพราะว่าแม่ทิพย์เฮ็ดสวนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแม่ทิพย์ปลูกอันนี้แม่ทิพย์ก็สิ เอาไปเฮ็ดพวกข้าง ข้างบักแตงข้างบักทั่วจั่งซี้แม่จ้ะเนี่ยพวกลำเขาแม่จ้ะ นี่ก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ลำบักแตงลำบักถั่ว บ่ค่อยได้รดน้ำ น้ำมันก็มีอยู่จ้ะเห็นบ่นั่นจ้ะ น้ำแต่ว่าหม่องทางลงไปน่ะ ลงยากยากมันสั้นจ้ะพี่น้อง มันต้องอ้อมหิวอ้อมแม่จ้ะพุ่นไปขึ้นพุ่นอ้อมมา แม่ทิพย์ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ด เมื่อย รดน้ำอะจ้ะ ก็เลยปล่อยไปตามมีตามเกิด แต่รู้สึกว่าเขาจะโอเคอยู่จ้ะ ถ้าแม่ทิพย์ถมได้ก็อยากถมให้มันสุ เอ่อ ให้มันแบบถมกว่านี้อยู่ ให้มันสุดละ ไอ้บังรากเขาแน่ เพราะว่า แต่ว่ามันขุด มันขุดแกนแกนทั้งแกนทั้งอันนี้จ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ปานใด บ่ได้ตามที่ต้องการ แต่ว่าก็คือสิโอเคอยู่จ้ะ คือสิบ่เป็นหยังดอก คือสิบ่ตาย แต่รอมึง ฝนก็สิมา คันมีฝนมาเรื่อยๆ มันก็ติดเท่าไหร่จ้ะพี่น้อง ไผ่อะจ้ะ เนี่ย ก็ปลูกไว้เพื่อเฮ็ดนี่แหละจ้ะ คือแม่ที่ว่าปลูกไว้เพื่อทำไอ้สวน เพราะว่าไม้ไผ่น่ะมันเหนียวดีไหมจ้ะ เวลาเฮ็ดสวนเฮ็ดข้างเฮ็ดหยังสิจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นั่นน่ะ ต้นนี้ก็รู้สึกว่าจะงามนี่จ้ะ ต้นนี้ก็เลย เป็นตาโอเคอยู่ สองต้นนี่ น้ำมันอยู่เลิกแม่ทิพย์ก็เลยตอนแรกว่าสิเอาอัน เอาไอ้ปั๊มได้จะมาสูบขึ้นเอา ปั๊มน้อยๆมาสูบขึ้นว่าซั่นว่า เพราะว่าเมียเมียหิวแม่จ้ะ มันมันหลายต้นเติบอยู่นะ หิวมาหดนี่ล่ะ มันใช้เวลาโดนแล้วก็อีกอย่างก็มันสั้น มันสั้นจ้ะพี่น้อง สระน่ะมันสั้น มันบ่แม่นทางลงของเขา พุ่นทางลงมันอยู่พุ่นจ้ะพี่น้อง พุ่นทางลงเขา มันอยู่พุ่น หม้องนี้มันบ่แม่นทางลง มันบ่มีทางลงหม้องนี้นะจ้ะ มันก็สั้น มันก็เลยไอ้ลงยากจ้ะ แฟนไปหิ้วให้มื้อหนึ่ง ไปหิ้วแบบให้เฮารับข้างบนเพิ่นยืนอยู่ข้างล่างนะ ตักน้ำให้ ล้ม ล้มก้นทางมื้อนั้นจ้ะ ก็เลยบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดให้อีกเลยพุ่นน่ะ มื้อนี้จ้ะ ก็นี่มาเลาะมึงก่อนจ้ะ เพราะว่าบ่ได้มา บ่ใครได้มาเลาะเขานะ ก็มามึงเขาแหน่จักหน่อย เพื่อว่าให้เขาว่าเฮาดูแลเขาอยู่ว่าซั่น <laughs> ไปเลยจ้า บ๊ายบายนะคะ